โรงเรียนภูเขียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โดยมีจำนวนนักเรียนในปี 2567 จำนวน 2,803 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 192 คน ภายใต้โครงสร้างการบริหารงานโดย นายธรรมนูญวิชาหา ผู้อำนวยการโรงเรียนภูเขียว ว่าที่พันตรีเทพฤทธิ์สารฤทธิ์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายหัตถพงษ์ชาติไทย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารบุคคล นางสาวสุกัลยามโนธรรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากรโรงเรียนภูเขียว คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ที่ร่วมกันดำเนินการพัฒนาระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษายอดเยี่ยม มีการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยีที่ทันสมัย ก้าวไกลสู่ความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียน ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ตามแผนการเรียนและหลักสูตรสถานศึกษา ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ MEP ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ GM และห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ SME แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ โดย MOU กับ CPO เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน พัฒนากระบวนการคิด ทักษะ ความรู้ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และภาษาเพื่อการสื่อสาร พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนภูเขียวขอเสนอร่องรอยหลักฐาน การตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา 1. ความสามารถในการสื่อสาร ผู้เรียนมีความสามารถในการรับและส่งสาร มีวัฒนธรรมในการใช้ภาษา ถ่ายทอดความคิด ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้สึก และทัศนะของตนเอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และประสบการณ์อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคม 2. ความสามารถในการคิด ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ หรือสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ เกี่ยวกับตนเอง และสังคมได้อย่างเหมาะสม 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เผชิญได้อย่างถูกต้องเหมาะสม บนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม และข้อมูลสารสนเทศ แสวงหาความรู้ ประยุกต์ใช้ความรู้ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผู้เรียนมีความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเอง และการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล และการรู้จักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนมีความสามารถในการเลือกและใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องเหมาะสม และมีคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา 1. รักชาติศาสตร์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีการวางแผน กำหนดวิธีการเรียนรู้ ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถนำแผนการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้ มีผลงานชิ้นงานเชิงประจักษ์ และนำไปสู่การพัฒนาตนเองได้ จากการดำเนินงานตามมาตรฐานที่ 1 ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลงาน และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. โครงการยกระดับนวัตกรรมท้องถิ่นสู่สากลระดับประเทศ Cosmetic and Health Products รางวัลชนะเลิศประจำปี 2566 นายธรรมลักษณ์จรัสกาย ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จากปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ และได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตโดยกระทรวงวัฒนธรรม นายนนทชัยศรีละพันธ์ ได้รับรางวัลเยาวชนแห่งชาติ จากศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม และรางวัลสุดยอดเด็กและเยาวชนผู้เป็นแบบอย่างที่ดีแห่งปี สาขาเยาวชนดีเด่น ด้านจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม โดยองค์กรสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นางสาวปิยธิดาพวกแก้ว ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาค ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย การประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ ไซดอท Speech Against Drug พูดอย่างสร้างสรรค์ ป้องกันยาเสพติดในโลกออนไลน์ นางสาวนภัสแพรชัยภูมิ เข้าศึกษาต่อหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นายธราดลประพงศ์เข้าศึกษาต่อคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยขอนแก่น นายพรพิพัฒน์สุขเกษม เข้าศึกษาต่อสำนักวิชาแพทยศาสตร์ กลุ่มแพทย์เพื่อชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นางสาวกัญชลิดา ชาลีวัน เข้าศึกษาต่อหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยโมนาช ประเทศออสเตรเลีย นายกสิเดช สารฤทธิ์ เข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี นายธนเกียรติ พันผาติสว่าง เข้าศึกษาต่อ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปจัดทำนโยบาย และทิศทางการบริหารสถานศึกษา โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ กำหนดนโยบาย กำหนดกลยุทธ์ ทิศทางการบริหาร และการจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยใช้โมเดล Love PK ซึ่งเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และยกระดับการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล การบริหารจัดการหลักสูตร การสอน สร้างบรรยากาศทางวิชาการ ส่งเสริม กระตุ้น ชี้แนะให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เห็นความสำคัญของการดำเนินงาน เพื่อผลการเรียนรู้ที่ดีของผู้เรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อสะท้อนความรับผิดชอบต่อคุณภาพ และสวัสดิภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้วยการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการพัฒนาความรู้ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแบ่งปันแนวคิด และพัฒนาแนวทางการสอน สร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสม และเกิดความก้าวหน้าทางด้านวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดให้มีการนิเทศ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษานำผลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการช่วยเหลือแนะนำ และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยใช้โมเดล PK Friend ซึ่งเป็นนวัตกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา สร้างความเป็นมิตร ติดตามวางแผน ตรวจสอบเยี่ยมชม ส่งเสริมสนับสนุน และเผยแพร่ผลงาน ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อการสนับสนุนการจัดการศึกษา มีระบบและอุปกรณ์เทคโนโลยี ในการสนับสนุนการจัดการศึกษาที่เพียงพอตามบริบทของสถานศึกษา พร้อมส่งเสริมพัฒนาตนเองของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน ให้ใช้สื่อและอุปกรณ์อย่างเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อผู้เรียน ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ มีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำห้องส้วม ที่ถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ มีห้องหรือมุมปฐมพยาบาล มีบริการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ MIS การคัดกรองผู้เรียน มีการประเมินความเสี่ยง ให้คำปรึกษาแนะแนว มีการคัดกรองเบื้องต้น อย่างเป็นระบบ มีการติดตาม การเยี่ยมบ้าน การป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้เรียนทุกคนอย่างทั่วถึง ตัวชี้วัดที่ 2.10 การส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน การให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ในรูปแบบที่หลากหลาย จากการดำเนินงานตามมาตรฐานที่ 2 ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลประเภท ชมรม To be Number One ระดับประเทศ เนื่องในงานมหกรรมรวมพล To be Number One โรงเรียนภูเขียวเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สมควรได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ขนาดใหญ่พิเศษ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนภูเขียว การประกวดโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ในนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ด้วยการพัฒนาต้นแบบเขตพื้นที่การศึกษาแห่งการเรียนรู้ นายธรรมนูญวิชาหา ผู้อำนวยการโรงเรียนภูเขียว ได้รับรางวัลเหรียญเงินด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2564 เป็นบุคคลได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2566 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้ได้รับรางวัลคุรุสภา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี พุทธศักราช 2567 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น ประจำปี 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้รับรางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศที่มีผลงานเชิงประจักษ์และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพการบริหารการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ว่าที่พันตรีเทพฤทธิ์สารฤทธิ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนภูเขียว ได้รับรางวัล ครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่น ประจำปี 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดีต่อความต้องการ และความถนัด ความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครู วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนนำไปพัฒนาตนเอง และรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ จากการดำเนินงานตามมาตรฐานที่ 3 ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นายปรีชากรภาชนะ บุคคลที่มีนวัตกรรมการศึกษายอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงลุก ตามหลักสูตรแกนกลาง 2551 เพื่อสร้างคนดี มีความสุข ด้วยนวัตกรรมวิชาการตามบริบทสถานศึกษา International The Best Education Innovation Awards และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 นายดิลกเมธา มานะสิน และนายปรีชากรภาชนะ ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ผู้รังสรรค์ผลงานที่แสดงความรู้ คุณธรรมจริยธรรม ความสามารถประจักษ์ชัด สอนศิษย์ด้วยจิตเปี่ยมเมตตา นำทางชีวิตสร้างคุณค่าสู่สังคม ประจำปีพุทธศักราช 2564 นายอนุชาลาธุลี ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ด้านการส่งเสริมกิจกรรม ต่อคำศัพท์ สมการ และซูโดกุ พิธีมอบรางวัล Hall of Fame 2024 รายการพญาแล VTEA Championship Awards 2024 ระดับประเทศ นางสาวกันทิชา ปักเคระกะ รางวัลเชิดชูเกียรติ ระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมการนิเทศภายใน ติดตาม และประเมินผลในสถานศึกษา PK Friend การคัดเลือกแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการศึกษาด้านการนิเทศ ติดตามและการประเมินผล ระดับจังหวัดชัยภูมิ ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ 2567 นางดาเรศ จันทรมณี ได้รับรางวัล ครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่น ประจำปี 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ โรงเรียนภูเขียวได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน 79 รายการในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน 22 รายการ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 38 รายการ เหรียญเงิน 33 รายการ เหรียญทองแดงจำนวน 33 รายการ ในการแข่งขันกีฬานักเรียนโซนหุบเขาครั้งที่ 49 ประจำปีการศึกษา 2567 จากการดำเนินงานของโรงเรียนภูเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความริเริ่ม และสร้างสรรค์นวัตกรรม มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีสุขภาวะที่เหมาะสมตามวัย มีความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ปรับตัวต่อสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดีสืบไป